แค่ขออื่นวิ่งคือถึงเธอไม่ให้รู้ตัว สื่อไปห่างตาขวา I love you ได้แต่แอบรักผ่านคา ละคร
คือหนูอยากเอากล้องออกให้ทุกคนดูมากว่าหอจัดฮาโลวีนจริงจังมาก แล้วก็คือแบบไม่ใช่แค่หอนะ คอนโดหนูด้วย คือหนูงงมากเว้ยทุกคนแบบเหมือนวันนั้นอะหนูอะลงมาเอาข้าวใช่ไหม แล้วก็แบบทุกคนเข้าใจ feel แบบเพิ่งตื่น แล้วก็สั่งข้าวแล้วลงมาเอาข้าว แล้วพอพอจะกลับเข้าข้างในอะมันต้องสแกนนิ้วใช่ปะสแกนนิ้วเข้า แล้วหนูก็แบบสลืมสลือสแกนนิ้วลืมตาขึ้นมา แมงมุมตัวเบ้อเร่ออย่างงี้ว่าแบบอยู่ตรงที่สแกนนิ้วแล้วคือหนูแบบฮะงงที่หอแบบแต่งฮาโลวีนจริงจังมากแบบจริงจังมากๆ คืองงแบบวันนี้เดินขึ้นไปอัดเสียงก็แบบพี่พี่แบบพี่พนักงานก็นั่งติดหนูก็แบบ ยังไม่พออีกเหรอที่มีอยู่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเดินนั้นมันไม่ได้อยู่หน้าลิฟต์แต่มันอยู่หน้าห้องอัดเสียง ตั้งแต่ไปวิ่งมาที่ไหน work สุด จริงๆอ่ะชอบหมดเลยนะ ชอบคนละแบบรู้สึกว่าแต่ละที่ให้คนละ mood อย่างที่ไปวันนี้คือคือเอมมี่เอมมี่น่าจะเป็นคนแบบชวนแล้วก็เลือกที่นี่ จริงๆรู้สึกว่าถ้าถ้าวิ่งไม่ไม่ค่อยชอบวิ่งที่นี่แต่ว่าที่นี่มีแบบสิ่งแวดล้อมให้ดูเยอะดีแบบว่ามีของเล่น แล้ววันนี้จริงๆอ่ะแทบไม่ได้วิ่งเลย ก็เลยไม่ได้ไม่ได้กดแบบสตาร์ทแบบว่าในแอปด้วยซ้ำเพราะว่าเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปแวะเพราะว่าแบบ survey ไงเรา survey สถานที่ก่อนแล้วแบบเป็นยังไงไม่เคยมาเลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใกล้ใช่หนูก็แบบว่าไปเดินดูอู้สนุกแบบน่าสนใจนะแล้วคือวันนี้จริงๆคือแบบคุยกับเจลลี่ไว้ว่าน้องส่งมาบอกว่าเนี่ยแบบมีตลาดส่งลิงก์ TikTok มาบอกว่าเนี่ยพี่ส่วนที่เราจะไปกันมีตลาดหนูตั้งเป้าหมายไว้เลยวิ่งเสร็จจบงานกินข้าวเดินตลาดทีนี้เราก็เดินไปถึงตลาดแล้วตอนที่เราแบบจบทุกอย่างแล้วเดินมาเกือบสองชั่วโมงแล้วมั้งชั่วโมงสองชั่วโมงอ้าวไปแวะตลาดปิดตลาดไม่เปิดก็คือเสียใจเล็กๆแอบแบบ hurt นิดนึงเหมือนคนอกหัก <laughs> เนี่ยคอมเมนต์นี้ที่เขาบอกว่าชวนปคมไปวิ่งบ้างเมื่อวานนี้ก็คือแบบเข้าไปนั่งเมาส์กับไอจิวใช่ปะแล้วก็แบบ <laughs> เพื่อนรู้ไหมว่าทุกคนที่มาลำปางน่ะบอกว่าให้ชวนเพื่อนในแก๊งไปออกกำลังกายบ้างนี่ก็เลยบอกว่าหนูทำสุดความสามารถแล้วในการที่เรียนเชิญทุกคนว่าเราไปวิ่งด้วยกันไหมหรือแบบว่าเราไปหากิจกรรม activity ทำกันไหมไม่มีใครไปคือหนูขอเล่าหน่อยนะไอ้น้ำมนต์ไอ้น้ำมนต์เราก็ชอบไลน์คุยกันใช่ไหมแต่คือหนูอ่ะขี้ดองมันก็ขี้ดองแบบต่างคนต่างแบบตอบช้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีวันนึงเหมือนมันก็ feel แบบหาวันไปเที่ยวกันวันศุกร์ว่างไหมคือหนูอยากไปวิ่งหนูก็เลยบอกว่าจะทำอะไรล่ะถ้าไปวิ่งก็ว่างไปด้วยกันไหมวิ่งด้วยกันไหมล่ะมันอ่านไม่ตอบคือทำไมไม่อยากไปก็บอกกันดีๆก็ได้หนูบอกว่าหนูใช้ความพยายามมากแต่ก็เข้าใจได้แบบว่าต่างคนต่างอยู่หมายถึงว่าทุกคนอยู่คนละที่แล้วก็แบบมันก็เช้าไงก็รู้สึกว่าเออแบบถ้าเป็นตอนเย็นก็อาจจะได้แต่คือช่วงนี้ตอนเย็นแบบไม่ค่อยมีคนว่างมารีบอกหลีวิ่งเร็วคือหนูอะไม่ได้วิ่งเร็วแต่ว่าคือหนูไม่ได้วิ่งเร็วนะจริงๆหนูวิ่งเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆหนูแต่หนูไม่รู้อาจจะแบบคือหนูรู้สึกว่าตัวเองแบบค่อนข้างร่างกายแข็งแรงแบบหมายถึงว่าไม่รู้อะหนูไม่ค่อยเหนื่อยอะจริงๆนะหนูรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยยากใช่หนูก็วิ่งได้เรื่อยๆแบบเหมือนแจลลี่แต่แจลลี่บอกว่าหนูไม่ได้วิ่งเร็วแต่หนูวิ่งได้เรื่อยๆเหมือนแบบเป็นความเร็วที่ปกติแต่ว่าหนูไม่ไม่เหนื่อยอะนึกออกปะพาบอกแพทเจอผีหลอกคือขอเมาน้องแพทหน่อยคือน้องแพทอะ เหมือนน้องแพทอะบอกว่าน้องแพทอะนอนไม่หลับคืนแรกใช่ไหมที่ไปโรงแรมแล้วแบบนอนไม่หลับแล้วน้องก็นอนหันหน้าเข้าหาหน้าต่างแล้วน้องก็บอกว่าน้อง see something แบบ saw something ที่เป็นแบบ look like มือมือขยับขยับป้าป้าอย่างนี้ผ่านทางหน้าต่างแล้วน้องก็บอกว่าเออแบบหลอนกลัวแบบคือน้องอะคิดอยู่สองอย่างว่าเป็นแบบกุ๊กกู or เป็นคนคือถ้าเป็นคนอะจะน่ากลัวกว่าหรือเปล่าเพราะว่าแบบเฮ้ยแอบถ่ายหรอหรือทำไรหรือเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกันว่าแบบเออตรงนั้นมันเป็นระเบียงแล้วเราอยู่ชั้นหกไม่มีต้นไม้เหมือนแบบน้องก็ทำการวิเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็แบบเล่าเล่าเล่าแล้วหนูก็ลืมเรื่องนั้นไปแล้วเหมือนแบบพอเล่าเสร็จแล้วเหมือนน่าจะเล่าตอนที่แบบอยู่อยู่งานแบบวันโรโชว์วันแรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเล่าเสร็จหนูก็ลืมลืมแล้วพอกลับจากไอตลาดกำลังจะเข้าหอหนูก็เห็นแบบพี่พาวกับน้องแพทเงยหน้าไปมองแบบสอดส่องอาคารว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้แล้วน้องก็พูดขึ้นมาว่าไม่มีแบบมัน feel แบบว่าดูว่าแบบไม่มีต้นไม้จริงด้วยอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบเฮ้ยหนูลืมไปแล้วทำไมต้องพูดขึ้นมาด้วยทั้งที่คืนแรกหนูหลับสบายมากเลยทุกคนแบบเจ็ดชั่วโมงเป็นการหลับที่ยาวที่สุดในการออกโรดโชว์ของหนูเลยนั่นแหละหนูก็เลยแบบว่าเฮ้ยหนูลืมไปแล้วทำไมทุกคนต้องขุดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วทีนี้พอเราซื้อข้าวมาเราก็ไปนั่งคุยกันเรื่องนี้เรื่องกุ๊กกูอยู่อย่างนั้นประมาณสองชั่วโมงที่ไม่ได้หยุดพูดเลยสนุกมากคือคุยจนเจ็บคอคุยจนเหนื่อยแล้วสรุปวันนั้นค่ะหนูเองที่นอนไม่หลับหมายถึงว่าหนูนอนแล้วหนูก็ตื่นขึ้นมาแล้วหนูหันไปนอนฝั่งที่หันหน้าเข้าหาแบบกำแพงเหมือนน้องแพทอะแล้วหนูก็แบบมองแล้วก็พยายามฝืนใจหลับแต่ว่าน้องแพทบอกว่าคืนนี้หนูหลับสบายมากเลย <laughs> เพราะว่ามันมันอยู่ในหัวหนูแทนแล้วเว้ยเรื่องราวนั้นแต่หนูไม่เจอนะหนูไม่เจอหนูแค่กลัวเองแบบแล้วหนูอ่ะเหมือนแบบหนูเป็นพวกแบบหลับไม่ค่อยสนิทอยู่แล้วแล้วปกติอ่ะกินเยลลี่นอนหลับใช่ไหมที่เคยบอกทุกคนแต่ว่าไม่ได้เอาไปแล้วมันก็เลยเหมือนแบบไม่ได้หลับสนิทแบบหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยแบบหลับไปก็ตื่นขึ้นมาตอนตีห้าแต่จริงๆเป็นพวกพะวงว่ากลัวจะตื่นสายก็เลยชอบสะดุ้งตื่นก่อนเวลาอย่างนี้ตลอดเลยเวลาแบบมีนัดอะไรเงี้ยใครตลกสุดในลำปางแน่นอนต้องเป็นพี่เอิร์ธอยู่แล้วอ๋อแล้วแบบชอบเจลลี่มากเจลลี่ชอบพูดคำหนึ่งแล้วหนูแบบติดอะแบบกลัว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 น้องชอบพูดว่ากลัวกลัวกลัว ตลกเออใช่ปะคือตอนแรกอะหนูเหมือนหนูคุยเมื่อวานนี้จิวพูดว่าแบบหาวันไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหมแบบต่างจังหวัดกันเถอะต่างจังหวัดกันเถอะอะไรอย่างงี้แล้วมันก็ถามว่าหนูอะว่างเมื่อไหร่หนูก็เลยเปิดตารางดูหนูก็บอกว่าหลังวันที่สองก็น่าจะว่างหมดนะแบบยังว่างอยู่แบบถึงหนูพูดว่าตอนนี้หลังวันที่สองค่อนข้างที่จะยังว่างอยู่สองสามอะไรเงี้ยแล้วมันก็พูดว่าไม่ว่างหรอกเดี๋ยวก็มีหนูก็เลยแบบอ่ะแรงจังเออใช่ป่ะทำไมหนูต้องไปโรโชว์แรกทุกซิงเกิลตลอดเลยช่วงนี้แบบคุยกับเจลลี่เยอะมากแต่วันนี้พูดกับเจลลี่พูดกับหนูอะยังไม่มีวันไหนที่เราไม่เจอกันเลย <laughs> จริงเจอทุกวันมีวันนี้มีซ้อมถึงห้าทุ่มเลยแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีซ้อมไซโคไปโยยากยากนะแต่หนูรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ดูเหมาะกับหนูหมายถึงว่าแบบดูเหมาะกับการเต้นของหนูคือหนูรู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นคนแบบเต้นแบบ ไม่ได้มีลายเต้นที่แบบพลิ้วพลิ้วไหวอะนึกออกนึกออกนึกออกแบบเอ๊ะนึกออกปะมันดูเป็นเพลงที่แบบ <laughs> เฮ้อฮะดีหนูชอบนะชื่อไทยมาซากามาหรือยังมีด้วยเหรอหนูยังไม่รู้เลยไม่ไม่ ไม่แน่ใจอะคือหนูไม่รู้ไม่รู้อะไรหรอกทุกคนเอางี้นะหนูไม่รู้อะไรจริงๆแบบชีวิตหนูหนูก็รู้แค่พรุ่งนี้หนูทำอะไรวันนี้หนูทำอะไรประมาณเนี้ยไม่ค่อยรู้อย่างอื่นอยู่อย่างเวลาซ้อมไม่ได้ครับอ้วนเพราะว่าเรายังเต้นไม่ได้เราต้องไปซ้อมก่อนอะอ๋อมันมีวันหนึ่งคือทุกคนรู้ไหมว่าช่วงนี้ตารางซ้อมหนูแบบหฤโหดมากแบบคือหนูซ้อมแบบตารางชนกันอะแบบทุ่มหนึ่งถึงห้าทุ่มมีสองงานที่ต้องซ้อมแต่ว่าอยู่คนละห้องแล้วหนูก็เลยแบบเหมือนต้องเลือกเข้าหนึ่งห้องใช่ไหมแล้วหนูก็กลายเป็นว่าหนูก็ไม่ได้เข้าอีกห้องนึงเลยแล้วหนูก็ต้องไปดูท่าเต้นเองแล้ววันนั้นตื่นไปวิ่งกับแจลลี่เสร็จแล้วก็ต้องกลับมากลับมาแกะท่าที่คอนโดแล้วก็แกะท่าเสร็จขึ้นไปอาบน้ำออกมาซ้อมแล้วก็อยู่จนถึงห้าทุ่มหนูใช้ชีวิตแบบคุ้มมากช่วงนี้แต่ว่าสนุกดีครับชนสะบัดจริงชนสะบัดเวอร์แล้วคือเป็นอย่างเงี้ยจนถึงเดือนหน้าทุกคนตารางหนูเป็นอย่างงี้จนถึงเดือนหน้าหนูก็แบบคือหนูใช้ชีวิตไงเนาะ I love my job yeah I love my job very much yeah งานมาเลย I love my job ชอบทำงานนะจริงๆหนูเป็นคนแบบชอบทำงานแบบว่าก็มาได้หนูก็ถ้าไม่ป่วยเออถ้าไม่ป่วยก็โอเคไม่เรื่องงานไม่ยากจนจ้างได้เลยเรียกได้เลยแต่จริงๆก็แบบว่าคือเรียกได้หมดแบบว่าพี่จริงๆพี่ๆที่แบบทีมงานนี้ก็สนิทกันแบบใครเรียกให้ช่วยอะไรก็ช่วยได้ถ้าถ้าถ้าว่างก็มาให้ได้แบบบางทีก็อย่างแบบจะพูดว่าไงดีคือมันก็เหมือนจะไม่ว่างแต่ถ้าว่างอยู่ก็ก็ทำให้ได้ไม่ต่อเวลาอะไรครับปล่อยผมไปเถอะไม่งั้นอ่ะคืนนี้ผมก็จะได้กลับดึกถ้าผมเต้นไม่ได้ถ้าผมเต้นได้ผมก็จะได้กลับเร็วทุกคนก็จะไม่ลำบากคติของเราก็คือไม่ต้องเราอาจจะไม่ต้องแบบเต้นได้เลิศเลอ perfect แต่เราต้องไม่ทำให้คนอื่นเขาลำบากใช่เพราะหนูเคยประสบพบเจอมาแล้วว่าถ้าหนูเต้นไม่ได้คนอื่นเขาจะลำบากปะก็เลยแบบเออเดี๋ยวเราทำให้คนอื่นไม่ลำบากกัน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.